วันนี้เราก็รู้แล้วนะคะว่าหุ่นแบบไหนที่เสี่ยงที่จะเป็นเบาหวานมากที่สุดนะคะ นอกจากนั้นนะคะวิน่าก็จะฝากทริคในการ โค้ชวีน่าช่องเคล็ดลับความรู้เรื่องสุขภาพและฟิตเนสอัปโหลดวิดีโอใหม่ทุกอาทิตย์ค่ะ วันนี้วีน่าจะพาเพื่อนๆมาดูนะคะว่าสาวๆที่มีหุ่นแบบไหนนะคะ ที่มีความเสี่ยงจะเป็นโรคเบาหวานมากที่สุดค่ะ ระหว่างคนที่มีหุ่นแอปเปิลนะคะ หรือคนที่มีหุ่นลูกแพรค่ะ และก่อนที่เราจะไปดูนะคะว่าน้องแอปเปิลหรือน้องแพรนะคะ ที่จะเสี่ยงเป็นเบาหวานมากที่สุดนะคะวีน่าก็ฝากเพื่อนๆนะคะ กด subscribe กดติดตามไว้เลยตอนนี้นะคะ เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆนะคะ ความรู้ใหม่ๆจากต่างประเทศที่วีน่าจะอัปโหลดถึงมือเพื่อนๆนะคะ ทุกอาทิตย์ค่ะ และถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะคะวีน่าก็ฝากกดไลค์ให้วีน่าคนหนึ่งไลค์ค่ะ แล้วก็อย่าลืมกดแชร์ให้เพื่อนคนอื่นดูนะคะ เพื่อนๆคนอื่นจะได้รู้ตัวทันนะคะว่าหุ่นแบบไหนที่เสี่ยงที่จะเป็นเบาหวานมากที่สุดค่ะ เพื่อนๆทุกคนนะคะ ก็คงรู้จักแอปเปิลนะคะ เคยเห็นกันทุกคนนะคะ เห็นมาตั้งแต่เด็กนะคะ มีทั้งสีแดงสีเขียวสีเหลืองนะคะ แล้วก็รู้ว่าหุ่นแอปเปิลเนี่ยมีลักษณะยังไงนะคะ ลักษณะก็คือกลมนะคะ กลมแล้วก็อ้วนๆป่องๆ
ซึ่งคนที่มีหุ่นแอปเปิลนะคะ ก็หมายความว่ามีไขมันเกาะในช่องท้องเยอะนะคะ เกาะบริเวณอวัยวะภายในนะคะ ใต้กล้ามเนื้อของเราไปอีกนะ หรือที่เรียกว่า visceral fat และทำให้คนที่มี visceral fat เยอะๆนะคะ มีท้องป่องนะคะ ท้องกลมท้องหนาอยู่ตลอดเวลานะคะ รู้สึกว่าทำยังไงท้องก็ไม่ยุบนั่นเองค่ะ และคนที่มีหุ่นลูกแพรนะคะ ก็คือคนที่มีไขมันสะสมใต้ชั้นผิวหนังเยอะนะคะ หรือที่เรียกว่า subcutaneous fat นั่นเองค่ะ ซึ่งไขมันก็จะสะสมบริเวณสะโพกต้นขานะคะ รวมถึงต้นแขนด้วยค่ะ ถ้าเพื่อนๆสังเกตแพรนะคะ ก็จะเห็นว่าช่วงบนนี่ดูเล็กๆนะคะ แล้วก็ช่วงล่างนี่จะดูใหญ่นะคะ โดยเฉพาะบริเวณช่วงสะโพกและต้นขานะคะ และนั่นก็หมายความว่าเพื่อนๆมีหุ่นลูกแพรนั่นเองค่ะ และแน่นอนนะคะว่าคนที่มีหุ่นแบบแอปเปิลนะคะ มีไขมันเกาะตามอวัยวะภายใน เป็นผลทำให้อวัยวะภายในทำงานไม่เต็มที่ ทำงานได้ไม่เต็มประสิทธิภาพนะคะ เกิดฮอร์โมนแปรปรวนนะคะ แล้วก็ระดับน้ำตาลในเลือดนะคะ ไม่อยู่ในระดับที่ปกตินะคะ รวมถึงทำให้การสูบฉีดเลือดไปเลี้ยงอวัยวะต่างๆนะคะ ได้ไม่เต็มที่นะคะ เพราะว่าไขมันขัดขวางไว้เต็มเลยค่ะ และเมื่ออวัยวะภายในนะคะ ถูกบดบังด้วยไขมันนะคะ ไม่สามารถทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพนะคะ นั่นก็หมายถึงว่าเพื่อนๆจะต้องมีปัญหาสุขภาพแน่นอนค่ะ
และเพื่อนๆที่มีหุ่นแบบแอปเปิลนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแอปเปิลแดง แอปเปิลเขียวนะคะ หรือว่าแอปเปิลเหลืองนะคะ ก็อย่านิ่งนอนใจนะคะ เพื่อนๆจะต้องลุกขึ้นมาดูแลตัวเองนะคะ ก่อนที่ เพื่อนๆจะเกิดโรคเบาหวาน วันนี้เราก็รู้แล้วนะคะว่าหุ่นแบบไหนที่เสี่ยงที่จะเป็นเบาหวานมากที่สุดนะคะ นอกจากนั้นนะคะวิน่าก็จะฝากทริคในการรับประทานลูกแพรนะคะ ให้ได้ประโยชน์สูงสุดแล้วก็ไม่อ้วนค่ะ และถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ชอบทานลูกแพรนะคะ วันนี้วิน่าก็จะแนะนำนะคะ การทานลูกแพรนะคะ ให้ได้ประโยชน์แล้วก็ไม่อ้วนนะคะ ก็คือให้เพื่อนๆทานแบบดิบนะคะ ส่วนมากวิน่าจะซื้อมาแบบที่ดิบอยู่นะคะ ยังไม่สุกนะคะ เพราะว่าถ้าสุกเนี่ยน้ำตาลจะพุ่งสูงปรี๊ดเลยนะคะ แล้วก็ทำให้แคลอรี่สูงด้วยนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดเพื่อนๆทานตอนที่ยังดิบเนี่ยอร่อยด้วยนะคะ แล้วมันก็จะกรอบนะคะ รวมถึงได้วิตามินนะคะ ได้ไฟเบอร์สูงนะคะ แล้วก็แคลอรี่ต่ำด้วยค่ะ และถ้าใครมีหุ่นลูกแพรนะคะ ก็พยายามรักษานะคะ แล้วก็ทำให้ดีขึ้นนะคะ ให้กลายเป็นหุ่นที่สมส่วนมีสุขภาพดีขึ้นเรื่อยๆนะคะ อย่าให้กลายเป็นน้องแอปเปิลนะคะ เพราะว่าเมื่อไหร่ที่กลายเป็นน้องแอปเปิลนะคะ รับรองว่าเบาหวานถามหาแน่นอนค่ะ แล้วเดี๋ยวมิน่าจะนำเคล็ดลับความรู้ดีๆกลับมาฝากเพื่อนๆอาทิตย์หน้านะคะ วันนี้ต้องลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ